สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมปังง่ายๆกันนะคะ ไม่ใส่ไข่ค่ะ ไม่ใส่เนย นวดน้อยค่ะ แต่ว่าอร่อยนาน เป็นขนมปังสัญชาติตุรกีนะคะ แต่ว่ามีนาปรับสูตรให้เข้ากับคนไทยคือ ขนมปังชุบน้ำกาแฟค่ะ หอมๆนะคะ มีรสชาติในตัวของเขาเอง ออกมาสวยๆแบบนี้ทำยังไง ไปเริ่มทำกันเลยไหมคะ ไปค่ะ ไม่พูดมากแล้ว
เริ่มต้นด้วยเสียงฮือฮือฮือของวิสกี้นะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยนมค่ะ นมเนี่ยมีนาใช้นมอุณหภูมิห้องนะ คือเอาไปอุ่นให้มันอุ่นนิดๆเท่านั้นเอง เพราะว่าอากาศมันร้อนจัดค่ะ ถ้าอากาศมันร้อนจัดนะ เราไม่ควรใช้นมอุ่นเลยนะคะ หรือว่าของอุ่นๆอ่ะ มันจะทำให้ยีสต์มีกลิ่นแรง ครึ่งถ้วยตวงก็พอค่ะ ครึ่งถ้วยตวงเนี่ยก็ประมาณ 125 ml นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วมีนาจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงเพื่อให้ตัวยีสต์เนี่ยเขาทำงานเท่านั้นเอง ใส่ไป2ช้อนชา ใส่ยีสต์ไปนิดนึง 1ช้อนชาจบ เอาแค่นี้ค่ะ ถ้าเราใส่นมเย็นนะ เราไม่ต้องรอพูบยีสต์นะคะ พูบยังไงเขาก็ไม่ขึ้น แต่ว่าเขาทำงาน แต่เขาจะทำงานช้าเท่านั้นเอง คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวนี้ทำน้อยเนาะ ทำให้มันหมดอะค่ะ กินให้มันหมดในแต่ละวันไปเลยดีกว่า นี่เอามา แป้ง ใช้แป้งขนมปังนะคะ หรือใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ ส่วนตัวมีนาเนี่ยใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 1ถ้วยตวงแล้วนะ ใส่ไปก่อน แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา ถ้าใครอยากให้มันแบบมีความเค็มก็ใส่ไป1ช้อนชาก็ได้ คนทุกอย่างให้เข้ากัน แป้งเนี่ยบอกเลยนะต้องค่อยๆเติม วันนี้อยากกิน simit ค่ะ simit เมื่อวานดูวิดีโอหนึ่งกับสามี สามีบอกว่า อุ๊ย อยากกิน simit อะไรเงี้ย มีนาบอกทำ simit ไหม เดี๋ยวเราเพิ่มแป้งนะ เพราะว่า1ถ้วยตวงเนี่ยมันไม่พอค่ะ เพิ่มแป้งอาจจะ1ช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนโต๊ะพูนๆลงไปได้นะคะ เนี่ย เพิ่มลงไปก่อน1ช้อนโต๊ะพูนๆมันอยู่ที่ว่าเราอยากได้ simit เนื้อแข็ง ถ้าเนื้อแข็งต้องนวดแป้งแข็ง แต่ว่าถ้าอยากได้ simit เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากได้ simit เนื้อนุ่ม นวดแป้งนุ่มนะคะ นี่ อาจจะใส่ไป2ช้อนโต๊ะได้ เพราะว่านี่มันก็คือจะนุ่มเกิน ไม่ได้อยากได้นุ่มแบบนี้ ตัว simit เนี่ย <coughs> ขอโทษนะ เสน่ห์ของเขาก็คือ ความแข็งความกรอบ แต่มันไม่ได้แข็งขนาดนั้นไง ความแข็งความหนึบ ใส่ไป2แล้วนะ พอแล้วค่ะ เสร็จ แป้ง1ถ้วยตวงกับอีก2ช้อนโต๊ะเป็นสูตรไปเลย เดี๋ยวเอามานวดนะคะ นวดนิดนึงเลยแหละ นวดประมาณ5นาที คือยิ่งนวดนานนะคะ เนื้อแป้งเขาก็จะแบบจะนุ่มเหนียว ตัวเนี้ย อย่าให้มันนุ่มๆไปเลย ไม่เอา นิดนึง ค่อยๆเติมแป้งนะ มีนาบอกแล้วนะ คือถ้าแป้งแข็งไปอย่างเงี้ย เราจะได้สมิธที่ออกมาเนื้อค่อนข้างแข็งและกรอบนะคะ แป้งอาจจะไม่ถึงมีนาก็ได้ อาจจะเติมไปแค่1ช้อนโต๊ะก็ได้ คือการตวงแป้งของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน มีนาก็ลืมชั่งแป้ง แป้ง1ถ้วยตวงของมีนาเนี่ยประมาณ125กรัม นวดให้แป้งเขาเนียน ดูนะ แป้งเขาเนียนยังไง อ่ะ เนียนประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม อย่าให้แป้งเขาเป็นขรุเป็นขระนะ ใช้เครื่องนวดได้นะคะ ไม่มีปัญหาเธอถ้าสมมติใครแป้งเหลวเกินเนี่ยสามารถเติมแป้งได้ ให้แป้งเขาเนียนในระดับหนึ่งก็พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็ อ่างใบเดิมเนี่ยนะคะ จะโรยแป้งจะทาน้ำมันก็ได้ เช่นเดียวกัน หาอะไรปิดไว้ ซึ่งอากาศมันร้อนนะ หาบเนี่ยค่ะ ปิดไว้แบบเนี้ยให้ขึ้นเป็น2เท่า ประมาณถ้าอากาศร้อนนะ ประมาณ20นาทีก็ขึ้นแล้ว แต่ว่าถ้าเราใช้นมเย็นอาจจะ1ชั่วโมงถึงจะขึ้น คือมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของอากาศนะคะ ของแต่ละประเทศและของแต่ละที่นะ พักให้ขึ้นเป็น2เท่าเป็นพอค่ะ โรยแป้งกันนิดนึงก่อนนะคะ เนี่ย คือตัวนี้ตอนแรกมีนาจะทำสมิธถูกไหม ถูกต้องค่ะคุณมีนา เพื่อนสามีมีนาก็ทานข้าวแล้วอะ แล้วจะทำยังไงดี หรือเราจะเปลี่ยนมาทำเป็นอย่างอื่นดี ตัวนี้มันเปลี่ยนทำเป็นอย่างอื่นได้นะ ก็คือเปลี่ยนเป็นรูปทรงอย่างอื่นได้ ทำสมิธก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอทำสมิธก้อนใหญ่หน่อย งั้นเก็บอันนี้ไป แบ่งนะคะ แบ่งออกเป็น2ก้อน แล้วเราก็จะรีด เขาเรียกว่าอะไรนะ คลึง ได้ยินเสียงน้องหมามีนาทานน้ำไหม โถลูกทานแล้วเสียงดัง น้องดื่มน้ำเสียงดังวิสกี้ลูก ไปละ ไปละ คุณมีนาใช้แป้งที่มีนาใช้แป้งยี่ห้ออะไรคะ มีนาใช้แป้งยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แต่เราดูจากโปรตีนนะคะ โปรตีนเนี่ยจะดูตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งเขาเรียกว่าเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ โปรตีนจะประมาณเนี่ย10เนี่ยโปรตีนเนี่ยเขาจะประมาณ 9.2% 9.2 ถึง 10 แต่ว่าถ้าเป็นแป้งขนมปังนะคะ จะประมาณ 11-12 คือใช้แป้งขนมปังก็จะดีมาก เท่านั้นเอง ใช้แป้งยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วแต่ว่าเราถูกโฉลกยี่ห้อไหนนะคะ เราก็เนี่ยแหละค่ะ คลึงน้องมันยาวๆ อยากได้เส้นยาวขนาดไหน อยากได้เส้นบางขนาดไหนก็ทำขนาดนั้น เอาแป้งออกหน่อยเพราะว่ามีแป้งเยอะแล้วมันจะคลึงไม่ได้ เนี่ยคลึงไม่ได้ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณเนี่ย เดี๋ยว ประมาณนะ เดี๋ยวประมาณให้ดูนะ1คืบนะคะ2คืบ3คืบก็ได้2คืบครึ่งก็ได้ เอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละ ไม่เอาเยอะ เสร็จแล้วเราก็จับ2ข้างเนี่ยมาแปะ แปะกันแบบนี้ แปะกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนเขาเท่านั้นเอง ม้วนให้เป็นเกลียว นี่แหละคือ simit เกลียวค่ะ จะเกลียวยังไงก็ได้ หมุนนะคะ บิด บิด บิดให้น้องมันเกลียว บิดดีๆนะ เดี๋ยวมันขาด บิดเท่านี้ละค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับ ทำยังไงก็ได้ให้มันติดกันอะมีนาบอกเลยอะคือมันแล้วแต่เทคนิคอะซึ่งมีนาก็ทำติดกันไม่ค่อยได้หรอกบอกเลย สารภาพ แล้วค่ะก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นะ คราวนี้มาถึงตอนสำคัญ จริงๆแล้วเราจะใช้น้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ตัวนี้รสชาติเปลือกก็จะออกหวานๆเค็มๆ ใช้น้ำผึ้งนะคะ 1ช้อนโต๊ะผสมน้ำก็ได้ ผสมเกลือ แล้วก็เอาตัว simit เราเนี่ยมาชุบ แต่ว่ามีนาจะใช้ตัวนี้ กาแฟดำเนี่ยแหละ ใส่น้ำตาล จริงๆมันต้องใช้เป็นน้ำเชื่อมองุ่น แต่ทุกคนไม่มี กาแฟดำนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ให้ออกหวานๆนะคะ แล้วก็งาเนี่ยต้องเอาไปคั่วก่อนนะ ปกติแล้วอ่ะมันจะมีงาคั่ว แต่ว่ามีนาขี้เกียจคั่ว มีนาก็ใช้งาดิบนี่แหละทำ ไม่เป็นไรค่ะ สีทำได้ ก่อนอื่นนะคะ ไม่ต้องรอให้แป้งขึ้นนะ จุ่มน้ำกาแฟของเราค่ะ กาแฟดำนี่แหละ ใครไม่กินกาแฟนะคะ เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งผสมน้ำใครมีไซรัปหรือคาราเมล เอามาผสมน้ำค่ะ ใครชอบเค็ม ใส่เกลือลงไปหน่อย แต่มีนาอยากได้หวานๆ นี่คือกาแฟนะคะ น้ำกาแฟดำ คลุกแบบนี้ ไม่ต้องกลัว เสร็จแล้ว เอามาคลุกกับงาค่ะ งาเนี่ย คลุกให้ทั่ว ยิ่งทั่วยิ่งดี คลุกแบบไหนก็ได้ ไม่ต้องกลัว แต่มีนากดถ่ายยังวะ อ๋อกดถ่ายแล้ว บางครั้งนะ ทำไปตั้งนาน ถ่ายไปวิดีโอเนี่ย ลืมกดถ่าย อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนี่ มันดึงได้นะ เห็นไหม ดูนะ มันดึงได้ค่ะ เนี่ย มันดึงได้ อย่าไปกลัว เสร็จแล้วค่ะ เราจะทำชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ามีนาไม่ทำ เมื่อวานดูวิดีโอกับสามีเขาทำชิ้นเบ้อเริ่มเลย ก็เลยว่าจะทำชิ้นใหญ่ๆกัน เท่านี้ ถ้าไม่ทานจะเอามาอบพรุ่งนี้ได้ไหมคะ อบพรุ่งนี้ได้นะคะ หาพลาสติกแรปไว้ค่ะ เสร็จแล้วเอาเข้าตู้เย็นเช้ามาดึงออกมาอบได้เลยค่ะ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะทาด้วยเนยนะคะ หรือว่าเราจะรองด้วยกระดาษไขกระดาษรองอบก็ได้เช่นเดียวกัน มีนาเอากระดาษรองอบไปไว้ไหนอะ รองกระดาษนะคะ จับตัวนี้เข้ามาค่ะ นี่จับตัวนี้เข้ามานะคะ ดึงได้ค่ะ อยากให้วงใหญ่ขนาดไหนดึงได้เลยนะคะ ดึงซ้ายดึงขวาวาง จะหลุดตรงเนี้ย เกลือค่ะโรยเกลือนิดหนึ่งเกลือสีชมพูมีนาแบบว่าใครอยากได้แบบเค็มเค็มนิดๆนะคะ เราสามารถโรยเกลือได้ ดูนะว่า มีนาปิดเนี้ยปิดไม่สวยสักทีแหละเอาตรงสวยๆขึ้นให้ดู เดี๋ยวเราพักแป้งก่อนนะคะ คือถ้าใครอยากได้หนึบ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 นะหนึบหนึบสามารถอบได้เลยค่ะหนึบหนึบกรอบๆอย่างเงี้ยอบได้เลย แต่ว่าถ้าใครอยากได้นุ่มๆวงใหญ่ๆนะคะ พักแป้งสักประมาณ10นาทีค่ะแล้วค่อยอบ เราให้เขาขึ้นสัก10นาทีอะค่ะ ขึ้นประมาณเท่าตัวหนึ่งอะแล้วเดี๋ยวเราก็มาอบกัน อบที่ไฟนะคะ180ก็ได้นะคะ200ก็ได้ตัวนี้คืออบไฟแรงได้เลยค่ะ ไฟบนล่างจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้ ถ้าใครเตาเล็กเตาเตี้ยนะคะ อบ160ได้เลย Air Fryer นะคะ อบไฟ140แต่มันเอาออกมาดูนะ กี่นาทีนี่ไม่รู้ Air Fryer เพราะว่ายังไม่ได้อบกับ Air Fryer แต่มันอบได้จ้ะ สิ่งสำคัญคือต้องพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วค่อยอบ แต่ตัวนี้มีนาจะอบกับเตาอบใหญ่นะคะ ก็180องศาค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม เปิดก็ได้ไม่มีปัญหา ร้อนค่ะ อบ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู หมุนหมุนหมุนมุม เป็นยังไงคะ สมิธ ค่ะ ดูสีนะคะ สีสวยมาก เพราะว่าเราไปชุบกาแฟมาไง ใครอยากไปชุบโอเลี้ยงก็ไปชุบนะ มีน้ำไม่ได้มั่วนะ เพราะว่าเราจะเอาสีของเขาค่ะ แล้วก็น้ำที่เคลือบอยู่ข้างบนเนี่ย มันจะอร่อยมากเลย นี่ เป็นยังไงคะ สีสวยค่ะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ ตัวนี้พอเย็นแล้วนะคะ ใส่ถุงพลาสติกแล้วเอาเข้าช่องฟรีซได้เลยนะคะ เก็บได้นานเป็นปี เวลาจะออกมาทานนะคะ ก็เอาออกมาอุ่นเตาอบนะคะ ไฟอ่อนๆ หรือว่าใครอยากจะอุ่น air fryer อะไรก็ได้ค่ะ ตัวนี้คนตุรกีเขาทำขายกันนะ แช่แข็งกัน จริงๆแล้วทานตอนร้อนๆได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีความกรอบ เดี๋ยวรอให้อุ่นๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวกดให้ดูได้ไหมอะมันร้อนมือ ถึงเวลาฟังเสียงแล้วค่ะ หลายๆท่านถามฟังเสียงอยู่นั่นแหละ ไม่เอาอะมันเป็นจุดขาย เนี่ยมันจะกรอบหน่อยๆค่ะ ถ้ามันเป็นนมนะ แล้วก็ฉีกให้ดูเลยแล้วกันนะ ว้ายหลุดแล้วก็หลุด ข้อต่อน้องหลุด ตรงที่มันใหญ่จัดนะ เนี่ยค่ะ จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เทคนิคความมีเยื่อใยก็คืออย่างนี้นะคะ คือการบิดเป็นเกลียวของเรานั่นเอง แล้วก็การนวดของเราเขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ มีนาบอกเลยนะ ถ้าใครชอบหวานนะคะ คือขนมปังเนี่ยรสชาติหวานในตัว เติมน้ำตาลเข้าไปนะคะ เพราะตัวเนี้ยมีนาทำให้เขาได้กินกับอาหารเช้าค่ะ คือกินกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก แฮม หมูยอ จะบอกว่าอะไรดีอะ น้ำผึ้งน้ำตาล เพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยมันจะเป็นสูตรเหมือนสายฝอ รสชาติเพลนๆหวานนิดๆเค็มหน่อยๆเท่านั้นเองนะ เห็นไหมคะ มันก็อร่อยนะ แป้งยี่ห้อนี้ดี ลองทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วกดติดตามให้ด้วย มีนามีทั้ง TikTok นะคะ มี Instagram นะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้มีนาพูดบ้าง ไปติดตามได้เลยที่ TikTok หรือ Instagram นะคะ ไม่พูดเลยจ้าแม้แต่คำเดียว หรือถ้าพูดเนี่ยจะพูดนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ 1 นาทีเท่านั้นเอง หรือว่าใครอยากได้สูตรก่อนใครนะคะ ต้องไปติดตามที่ YouTube นะคะ mine สะใภ้ตุรกี หรือ ถ้าใครอยากได้แบบว่า ขำๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มีไลฟ์ มีพูดคุยอะไรกันอย่างนี้นะคะ ก็ไปติดตามได้ที่ Facebook Page เลยค่ะ mine สะใภ้ตุรกีจ้ะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ขอทำขนมปังตุรกีไปก่อนนะคะ เพราะว่าขนมปังนุ่มเนี่ย ลูกและสามีไม่ค่อยมักเลย เพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะ สามีบอกว่าอากาศร้อน อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร มียีสต์เยอะเลยเธอ เขาพูดอย่างนี้ แล้วก็ขนมปังหนักๆอ่ะ ที่กินแล้วแบบ อิ่มๆอ่ะ แต่ตัวนี้มันเป็นขนมปังที่กินแล้วแบบ อิ่มเบาสบายท้องค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เราพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ